มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โปรยทาน 200,000 ชาวบ้านนับพันแห่เก็บโปรยทาน 200,000 จัดใหญ่อลังการ เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2565 มีรายงานว่าที่บริเวณหน้าพระอุโบสถวิหารหลวงพ่อเขียนพระเกจิชื่อดัง วัดสำนักขุนเณร อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร เนืองแน่นไปด้วยประชาชน ชาวดงเจริญนับพันคนนะคะ ที่มารอการโปรยทานพิธีอุปสมบทนาคแก้บน 9 รูป หลังจากก่อนหน้านี้ประชาสัมพันธ์เชิญชวน ร่วมอนุโมทนาบุญ บอกว่าจะโปรยทานจำนวนเงินเกือบ 200,000 บาทค่ะ ก่อนที่จะมีพิธีอุปสมบท เพื่อแก้บนหลวงพ่อเขียนพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวาจาศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระเกจิที่นับถือสักการะกราบไหว้บูชาของชาวดงเจริญมาช้านาน และเป็นพระเกจิชื่อดังของจังหวัดด้วยนะคะ ซึ่งเป็นขบวนแห่นาคที่นำนาคพร้อมด้วยผ้าไตร อัฐบริขาร แล้วก็มีขบวนนางรำทั้งชายแล้วก็หญิงหลายชีวิตนะคะ ร่วมกันแห่นาค พร้อมทั้งรถแห่ที่อลังการ ขับร้องรำจากตัวตลาดสำนักขุนเณร มาประจบยังวัดสำนักขุนเณรนะคะ ได้นมัสการหลวงพ่อเขียนแล้วก็บอกกล่าววัตถุประสงค์ในการแก้บน โดยก่อนนำนาคเข้าโบสถ์ได้พาทั้งหมดขึ้นไปบนรถ10 ล้อ แล้วก็โปรยทาน เพื่อให้ผู้ที่มาร่วมบุญนับพันคน ได้รับทานบุญดังกล่าว โดยในห่อโปรยทานนั้นห่อด้วยริบบิ้นสีสันสวยงามนะคะ มีห่อตั้งแต่เหรียญ1 บาท เหรียญ2 บาท เหรียญ5 บาท เหรียญ10 บาท แล้วก็แบงค์20 แบงค์50 แบงค์100 แล้วก็แบงค์1,000 รวมกัน 200,000 เมื่อเสียงเพลงดังขึ้น ทางก้าวนาคได้นำริบบิ้นห่อเงินชนิดต่างๆ มาโปรยทานให้กับผู้ที่มาร่วมงานด้านล่างนะคะ ชาวบ้านที่มาร่วมงานก็รับเหรียญโปรยทาน ร่วมบุญ รับทานบุญกันถนัดตา นอกจากนี้ยังไม่พอเจ้าภาพยังเอาเหรียญโปรยทานอีก 50,000 บาทมาโปรยทาน ก่อนที่จะนำนาคเข้าโบสถ์เพื่อที่จะอุปสมบทด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ